สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา ตัดฟักครับฟักที่เราปลูกไว้นี่ครับว่าจะแกงไก่สักหน่อยนะครับสิบโมงแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลยท่านผู้ชม นี่ครับเอาให้ดูก่อนสามเครือก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละ ครับสามคูณสาม นะครับก็มีฟักทองแกมด้วยแล้วก็ผักสวนครัวครับ เอาให้ท่านผู้ชมเลือกที่จะตัดลูกไหน มาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะนี่ อันนี้เกิดหลังอันนี้ผสมทีหลังครับผสมทีหลังเกือบสามอาทิตย์สี่อาทิตย์เลยนะครับเกือบเดือน นี่มาดูลูกนี้ครับลูกนี้นอนเปอยู่ เนาะ นี่ครับดูเครืออุ้ย ดูอันนี้ครับ เนี่ยสังเกตมันแก่มันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับมีแป้งแป้งฝุ่นเนาะ นี่ก็นี่ครับทำเปไว้ ได้ประมาณสักอ่าเดี๋ยวผมยกให้ดู อึ๊บ ประมาณสัก สิบกว่าโลได้แล้วมั้งไม่ถึงสิบหรอกประมาณห้าโลห้าหกโล นะครับขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมมาตัดกัน เออ
โอ้
โอ้ หนักอยู่นะครับไม่ใช่ไม่หนักนะเดี๋ยวผมตัดก่อนนะแล้วก็พยุงไว้นะครับ เนี่ยก้นมันอยู่นี่ ว่าจะตัดไปทำพันธุ์นะลูกครับลูกเนี้ย นี่ครับ
ลูกแรกค่ะ
อันนี้ลูกแรกของเครือเลย โอ้ เห็นไหมครับ
โอ้
นี่ดู ประมาณนี้ครับ
เน่าเหรอ
ไม่ได้เน่านะตรงนี้ เป็นเครือเป็น นี่สามารถเก็บอยู่ได้เป็นเกือบปีนะครับเนี่ย นะครับตัดแล้วไปทิ้งไว้เฉยๆนะครับอันนี้ฟักแก่แก่มากเลย นะครับได้ประมาณอายุสักประมาณสักเกือบสองเดือนกว่าครับเกือบสามเดือน นะเดี๋ยวเราไปแกงกันครับวันนี้แล้วก็ผ่าเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ ผ่าว่าจะได้สักกี่เมล็ดนะครับลองติดตามดูนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับไป เครือนี้ก็อยู่ประมาณสักสิบกว่าลูกแล้วนะครับที่ที่ มันติดนะครับ เดี๋ยวจะมาพาดูข้างใน เฉพาะเครือนี้เครือเดียวนะตัดไปแล้วประมาณสักเจ็ดแปดลูกนะครับ นะครับข้างบนก็กำลังจะชมดอกเห็นไหมครับ ดอกก็กำลังจะออก แมลงภู่แมลงวัน นะครับเนี่ยกำลังจะออกเห็นไหมครับ นี่ก็ได้แล้วลูกหนึ่ง นะ ไม่ยากครับฟักนี่ ไม่ต้องผสมพันธุ์อะไรทั้งนั้นนะครับ นะปล่อยไว้เฉยๆก็ติดนะครับ เครือกำลังปลูกมาฝั่งนี้นะครับ ข้างล่างก็ดูครับ กำลังห่อ ท่านผู้ชมดูข้างล่าง
เห็นไหม
นะครับ กำลังห่อ สามสี่ห้าลูก นะครับจุดใต้ใต้อยู่ในร่มของ น้อยนานี่แหละมะเขียบนี่แหละนะครับอ่ะ ถ้าดูฝั่งนี้ก็จะเยอะนะครับฝั่งนี้ นะครับ อุ้ย นี่ครับ ซุ้มยาวอันนี้ว่าจะเก็บไปไว้เป็นลูกพันธุ์นะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์อันนี้คนละคนละยี่ห้อกับนั้นนะครับอันนั้นจะเป็นฟักมันมาจากไหนไม่รู้ครับมันเกิดเองนะครับ ฟักเกิดเอง อันนี้ก็ฟักซื้อมานะครับเม็ดซื้อมาจากในเน็ต เขาบอกว่าฟักเขียวยักษ์นะครับฟักเขียวยักษ์เขาบอกว่างั้น มันจะยาวนะครับมันจะยาวแล้วก็มันจะเป็นลูกสีเขียวๆอ่ะแก่จัดๆนะครับ อันนี้ก็ยาวอยู่แต่ยังไม่ใหญ่นะครับอันนี้ผสมได้ประมาณสักเดือนหนึ่ง ยังไม่ถึงหรอกครับ
ใหญ่แล้วนะเนี่ย
ยังไม่ถึงเดือน
ไม่ใหญ่แล้ว
อันนี้ก็เหมือนกันครับ แล้วก็รัดมันไว้รัดตรงนี้ไว้สักหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะทำแบบที่รัดตรงนี้แล้วยกขึ้นหน่อยนะครับใส่ค้างตรงนี้ เขาบอกว่ามันจะใหญ่ ไปเรื่อยๆเขาบอกว่างั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้แก่นะครับเนี่ย มาสักแปดโลแล้วน่าจะแปดโล อันนี้ก็มาสักห้าโล นะครับห้าโล แต่หนักนะครับหนักจริงๆนะไม่ได้ใหญ่แต่ว่าหนักมาก เอาไว้สักสามลูกนี่แหละสามสี่ลูกนี่
นี่ลูกนึง
ตอนนั้นก็ ฝั่งนู้นก็จะกินนะครับ น่าจะกินได้ทั้ง
นู่นน่ะ
ทั้งหมู่บ้านมั้ง อู้ นี่ครับ ข้อเสียของมะตูมก็คือมันมันจะชนอย่างเงี้ยอ่าดูนะ
รีบตัด หนาม
น้ำมันจะชนครับเดี๋ยวผมตัดน้ำเลย เดี๋ยวมันเน่าไม่ใช่อะไรหรอก ดูครับ น้ำต้นมะตูม อ่ะหลบทางให้ฟักก่อน มะตูมไม่เกิดตอนไหนก็ได้หรอก แต่ฟัก
เอาถุงหลุด
ถุงไว้จะน่าจะได้เปลี่ยนแล้วล่ะ นะครับ
นู่นน่ะอันนึงเพิ่งออก
เดี๋ยวตอนเย็นได้จะเปลี่ยนถุงให้ให้มันยาวกว่านี้
ข้างบนออกอีกแก
ให้เขาโดนแสงนะครับ ถ้าไม่โดนแสงมันก็จะผิวมันจะไม่สวยให้โดนแสงนิดนึง แสงทิ้งก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาไปทิ้งประมาณนี้ครับ ไหนอีก นี่ก็ฟักทองครับ ฟักกับฟักทองผมปลูกใส่กันเลย โอ้ เกิดตั้งแต่เมื่อไรไม่รู้นี่ ก็แต่งกิ่งมาหน่อย นะครับ ลูกนี้น่าจะได้อีกลูกหนึ่ง เนาะ มาดูนี่ก็ได้ครับอีกอันหนึ่ง
อันหนึ่ง
อันนี้ใต้ร่มนี้ก็จะฟักทองนะฟักทองนานาพันธุ์หลายชนิดครับมีทั้งออกยอดและไม่ออกยอดอันนี้ก็จะเป็นฟักทองครับ อันนี้ชื่อฟักทองเขาว่าเงือกสองใจนะครับเงือกสองใจ
ทำไมอ่ะ
นะครับเท่าแขนเลยดูนะครับ
ทำไมต้องเรียกว่าเงือกสองใจ
ศอกนึงอ่ะ พันชื่อพันมันมาอย่างนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะป้องยาวมาเลยนะครับอันนี้มีเนื้ออย่างเดียวแล้วก็เมล็ดมันอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ จะประมาณนี้ครับ พวกที่ผสมแล้วก็มี ผสมแล้วนะครับ ข้างหน้าก็มี ไปดูข้างหน้าครับ นี่ตรงนี้ครับ
นี่ลูกลูกมัน
อืม อันนี้ลูกผสมน่าจะไม่ติดแล้วลูกนี้แมลงวันทองต่อยก่อนนะครับผมห่อไม่ทันพวกนี้ถ้าแมลงวันทองต่อยจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะเน่าไปเลยเสียดายมากลูกหนึ่งนะครับฟักทองใบเตยอันนี้เขาเพิ่งผสมเมื่อเช้านะครับนี่ยังไม่ได้ห่อ
อันนี้ใบอะไรอ่ะ
ใบเตยนะครับใบเตย
หอมไหม
หอมมากหอมมากมากนะครับ นี่ดอกมันยังไม่ได้ผสมครับ
ไม่มีตัวเมีย
อืม นี่ดอกกำลังจะเป็นอันนี้เงือกเงือกน้อยนะครับ ผสมได้หลายดอกแล้วล่ะนะครับ ต่อไปดอกหนึ่งก็จะ อีกฝั่งนี้นะครับ ที่ห่อไว้พวกห่อไว้พวกนี้นะครับจะเป็นที่ยังไม่ได้พอผสมอ่ะดูนี่ จะเป็นจูๆอย่างเงี้ยนะครับ ที่สาเหตุที่ห่อก็เพราะว่าเดี๋ยวแมงวันทองมันจองนะครับ เนี่ยใบมันจะขดขดนิดนึง เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะเอาออกแล้วก็ห่อ
นี่ไงฟักทองลูกหนึ่ง
อันนี้ก็เนี่ยต้นแม่พันธุ์ครับ ที่บอกไว้นี่อันนี้ไม่ยาวมันขดนะครับมันไม่ได้อยู่ข้างบนมันก็เลยขดขดอยู่อันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนถุง นะครับหรือไม่เปลี่ยนแล้วดูอีกทีนึงนะครับน่าจะแก่แล้วล่ะตรงนี้นะครับ
แม่เหยียบเมื่อเช้า
นี่เลย
เหยียบยอดฟักทองแบนแต่แต่นู่น
นี่นะ ถ้าทองไม่ตายง่ายๆหรอกนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ สวนเรายาวไปนู่นแหละนะครับ
อันนี้อยู่ที่ไหน
ถั่วพูถั่วพูก็ จะอยู่ในฤดูกาล
อันนี้อยู่หน้าบ้านเนาะ
ต้องรับมันไว้นิดนึงครับ
ไหนมีอีกเหรอ
นี่ลูกหนึ่งพี่น้อง มันสุดแล้วแหละยาว อันนี้ปอกมันสุดนะครับต้องห่อใส่ใหม่ อันนี้ฟักยิ่งเด็กอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์นะท่านผู้ชมสองอาทิตย์นะครับนี่
ฝากเด็ก โอ้ยฝากเด็กฝากเด็กเหรอ
ไป โอเคครับ ตามชมกันต่อไปนะครับขอบคุณที่ ติดตามชมนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆจะมาแจ้งท่านผู้ชมนะครับวันนี้ขอตัวไปทำแกงไก่ใส่ฟักก่อนครับสวัสดีครับ